โอเคตอนนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า obby งูนั่นเองนะก็เป็น map ที่คนกลัวงูไม่ควรเข้าเล่นนะ ไม่ใช่ ก็คือ map นี้เขาจะให้เรา obby ไปหาแบบไปสิ้นสุดนั่นเองแล้วก็จะมีงูเนี่ยเข้าออกมาจากไอ้ถ้ำตรงนี้นะแล้วก็เวลาเล่นแนะนำว่าอย่าหันหลังสำหรับคนที่กลัวงูนะห้ามหันเลยเพราะว่าแนะนำนะแนะนำ ว่าอย่าห้ามหันหลังแนะนำว่าอย่าห้ามหันหลังไม่ใช่ แนะนำว่าห้ามหันหลังนะเพราะว่าคนที่กลัวงูมากๆอ่ะแล้วแบบเล่นไปด้วยหันไปด้วยนี่หัวใจวายได้นะเพราะว่าตัวมันใหญ่มากแล้วเวลาหันไปมันจะรู้สึกลุ้นมากเพราะว่ามันตัวใหญ่ไง เดี๋ยวผมจะหันหลังให้ดูแล้วกันนะก็ถ้าหันหลังมันก็จะเดินช้าด้วยนะครับ มันรู้สึกว่าเดินช้าไป นี่ครับนี่ไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้เยี่ยมมากเพื่อน หันหลังให้ดูนะ อะไรเนี่ย เอ้า เนี่ยประมาณนี้เลย ยังตกใจอ่ะขนาดนี้ขนาดแบบนี้ยังตกใจนะโอเคประมาณนี้นะไปกันเลยแล้วกัน เพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา ไป โอเคประมาณนี้นะหันให้ดูแล้วนะอ่ะซูมออกได้นะซูมออกถ้าอยากดูไกลๆ เอาซูมออกได้แค่นี้เหรอ โอเคไม่เป็นไร นี่นะเห็นป่ามันด้วยเมื่อกี้ มันก็จะมีสิ่งกีดขวางก็ง่ายข้ามไปเลย โอเคเอาเพื่อนโทนเพื่อน เว้ยมันหยุดอะ ไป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  ก็คนกลัวงูแบบ อาจจะเล่นก็ได้นะ แต่เล่นไปก็ระวังหัวใจวายแล้วกัน เอ้ามันยังไม่จบโอ้ไกลอีกไกลนะ อยู่ไหนอะอ๋อหายไปแล้วโอเค ก็ประมาณนี้ครับนี่มันก็จะไปแล้ว โอเคมาถึงด่านที่2ก็เป็นด่านขอนไม้นะก็คือ โอเคขอนไม้เพื่อนลงไปทำไมอะ โอ้ ว่ายไปได้เหรอโอ้โหเพิ่งรู้ โอเคดีไม่มีงูด้านใต้น้ำ ถ้ามานี่เรียบร้อยเลยนะ โอเคไป โอเคโดยเราสามารถแกล้งเพื่อนได้นะก็คือกดโทรเนี่ย กดที่เพื่อนนะแล้วก็แกล้งได้เลย แบบจะเตะมันจะทำให้มันตายก็ แล้วแต่นี่ก็คือพีระมิดนั่นเองนะ ก็ลงไปเลยมันจะมี ตรงที่ลงอยู่เนี่ยนะ เกไปเลยนะ กดเลย นี่มันมีแอนิเมชันกดด้วยนะ อ๋อเพื่อนลอยอยู่ โอเคโดดลงไปเลยนะเพื่อเป็นการไม่เสียนาฬิกา โอเคเข้าถ้ำมาตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปขึ้นไป อุ้ยเป็นทางอะไรอีก โอเคด่านนี้ก็คือด่านที่เราต้อง หลบหินนะ หินมันจะมาตามทางเรื่อยๆ แล้วตรงนี้ก็จะมีปากงูอยู่ ไป อุ้ยมันเหยียบอุ้ย เกือบโดน ชิบในอ๋อมันกระโดดสูงอยู่ ตอนแรกกังวลว่ามัน กระโดดนิดเดียว ไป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 นี่เข้าปากงู ใครที่กลัวงูก็แนะนำ ว่าเล่นก็ได้นะ <laughs> แนะนำให้กลัวกว่าเดิมนะโอเคอันนี้ก็คือท่อเปิดลงไปเลย โอเคแอนิเมชัน อันนี้ตกใจจริงอันนี้ตกใจจริง โอเคเมื่อกี้ตกใจจริงเมื่อกี้ ดีไม่ตะโกน แค่หันหนีเมื่อกี้นะมือ โอ้โหแล้วมีขวานมาหล่นอะไรตรงนี้ ตกใจหน้ามันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย หน้ามันน่าเกลียดมากเคไปเรียบร้อยนะครับ เคจบแล้ว เมื่ <laughs> อกี้อะไรเมื่อกี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ไปเคอันนี้กระโดดไปอย่าตก เคด่านต่อไปก็จะเป็นด่านอะไรเนี่ย เครื่องมือสังหาร <laughs> เคเครื่องมือสังหารเขาจะให้เรากระโดดไปไวๆนะเพราะว่าถ้าเราลีลาเนี่ยไอ้เครื่องมือสังหารมันจะบีบมาประมาณนั้น แต่ไม่ใช่ตอนนี้นะ เคนี่ตรงนี้รีบไป โดยเร็วที่สุดนะ โอ้ยแหลกแหลก อย่าแหลกดิอ๋อมันแหลกมันแหลกไอ้นี่มันแหลกไอ้นี่ คลิปมันอาจจะดูแหลกหน่อยนะเพราะว่ามันแหลกไอ้หนามไอ้ตรงนี้เนี่ย โอเคผ่านเรียบร้อย มันชอบมาตายอะไรตอนนี้นะ โอ้ เกิดใหม่เลยเนี่ยเคไปกันไปต่อเลยไปใหม่ไปใหม่ ตายกี่รอบเนี่ยฮะโอ้ อะไรเนี่ย ไป เคตรงนี้ก็ไปแบบรวดเร็ว เค หายแหลกแล้วนะ แต่อย่าตายแล้วกัน ตรงนี้ก็กระโดดง่ายๆแล้วไปพลาดทำไมตอนท้ายนะ อ๋อมันหล่นมันหล่นมันน่าจะหล่นเมื่อกี้ เอ้า อุ้ยบีบไวอยู่นะ โอเคมาดูตอนกลับกันนะมันกลับไง มันจะวุบไปไหม เอ้าอ๋อโอเคมันวุบไปใช่นึกว่ามันจะวุบไปแบบรวดเร็วนะ โอเค checkpoint ต่อไปเป็นการ ไปไหนดีไม่รู้ โอเคตรงนี้ก็คือเก็บไอ้ golden ทองนี่แล้วก็รีบวิ่งหนีไปเลยนะ ถ้าไม่เก็บจะเป็นไงถ้าไม่เก็บก็มันก็โดนไล่อยู่ดีอะ โอเคอันนี้เขาวงกตนะครับ ก็มองแบบนี้เลยวิ่งงูตามมาแล้ว ตรงนี้ยังไม่รอดนะตรงนี้เอ้ารอดแล้ว อะไร checkpoint ที่เท่าไหร่ลืมนับ โอ้มีถ้ำอีกแล้ว ได้หนีงูอีกแล้วอ๋ออันนี้ตอนจบแล้วนะ นี่ตอนจบก็วิ่งไปเลยนะวิ่งยาวๆเดี๋ยวจะหันหลังให้ดูด้วยอ่ะหนึ่งสองหันหลัง อู้หวัดดีโอ้ยแกจะไปไหน ไม่ใช่นะ เอ้ยตัวใหญ่มากนะ ใครที่กลัวงูก็ดูคลิปนี้น่าจะขนลุกไปด้วยนะ รีบไปรีบไป ไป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 กระโดดลง วีเก็บเลยนี่ ถึงจุด save ไม่ใช่จุดจบของ map นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอเคมาดูกัน ชนะ win more game นี่ไป win locate ไม่ใช่ โอเค ตอนจบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย โอ้อะไรเรืองแสง อ๋อไม่รู้โอเคอ๋อตรงนี้มีตรงนั้นอยู่เดี๋ยวไปเดินไปดูก่อน โอเคอันนี้ใช้ได้นะใช้ได้อยู่ หมายถึงใช้งานได้อยู่โอ เค นี่มีอันนี้ด้วยนะแล้วก็กระโดดนะ โอเคส่วนนี้ก็อ๋อ อะไรวะ <laughs> อะไรเนี่ยอ๋อมันคือของที่เราเพิ่งไปเก็บตอนนั้นนะ มันก็จะทำให้เรา ได้มาโอเคก็ประมาณนี้นะ